วันนี้เราจะมาทำไข่เจียวด้วยกระทะห้างกัน เรามาเริ่มเลย ตั้งกระทะ ใส่น้ำมัน
ว้าว
วางใส่น้ำมันเรามาตอกไข่กัน ใส่น้ำมันหอย ผงชูรส น้ำปลา แล้วก็คน นี่
โอ้
ว้าว ว้าว ว้าว
ว้าว เยี่ยมเยี่ยม้
รอแล ว รอน้ำมันร้อนนิดนึง เทสก่อน เทสก่อน
โอ้
ใส่แล้วนะ
ว้าว ว้าว
เริ่มเดือดแล้ว ว้าว โอ้ยเหลืองไหม หอมไหมลูก หอม หอมไหมสุน
หอม หอม ว้าว หอมมาก
หอมมาก ใกล้แล้ว ว้าวสุกแล้ว
ว้าว ว้าวน่ากินมาก
เย้สุกแล้วอาจือ เฮ้ย กระทะไม่โยนนะเดี๋ยวแม่ผัวด่ามีอันเดียวเอาไว้ทำเมนูหน้านะ อยากให้เราสองคนทำเมนูอะไรข้างหน้าคอมเมนต์มาบอกด้วยนะบ๊ายบาย